97 บวกจำนวนใดเท่ากับ 100 เราจะดูจากหลักสิบที่เป็นเลข 9 แล้วก็หลักร้อยที่เป็นเลข 1 ก็คือเป็นจำนวนที่อยู่ต่อเนื่องกันไม่ห่างกันมาก เราจะใช้การนับเพิ่มก็คือนับจาก 97 ไปถึง 100 ก็คือจะรู้ว่า 97 บวกจำนวนใดแล้วจะได้ 100 โดยชูเพิ่มขึ้นมาทีละ 1 นิ้วนะคะ 97 แล้วต่อไป 98 99 100 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 3 ก็คือ 97 บวก 3 เท่ากับ 100 เราจะดูในแนวตั้งข้อ 14 แนวตั้งข้อ 14 ชี้ลงมาทางด้านล่าง เราจะเติมจำนวนที่เราหาได้ก็คือ 3